เอาละครับมิตซูบิชิ แอล สองร้อย โอ้โห สุดยอดโอ้โห ยกล้อได้ด้วยครับ เป็นยังไงล่ะโอ้โหครับมาครับขบวนรถดั้มมาอีกแล้ว กำลังเลี้ยวเข้าซอยมาครับ มุ่งหน้าเข้ามาสู่ในลานวัดนะครับ มาเลยมาเลยยาวมาเลย มากันเยอะเลยครับเป็นขบวนเลยครับ มาถึงที่แล้วก็เทกันได้เลยสาธุสาธุกันทุกคันเลยครับ ได้บุญกันทุกคันครับ มีแต่รถหล่อๆมีแต่รถใจบุญทั้งนั้นเลยครับวันนี้ครับ นำหินเกล็ดมาถวายให้กับวัดนะครับ อ้าวยาวมาเลยยาวมาเลยยาวมาเลยมากันเป็นขบวนครับ สิบล้อมีพ่วงมีครับ อ้าวยาวเลยครับยาวเลย ยาวเลยยาวเลย ค่อยๆเคลื่อนตัวมาแล้วครับ ครับคันนี้ก็เตรียมเทครับสิบล้อครับ โชเฟอร์ขึ้นรถแล้วครับ อ้าวถอยหลัง ถอยหลังครับถอยหลัง ถอยแบบรอๆค่อยๆถอยไป อ้าวยกได้เลย แหมเสียงเทอร์โบนี่ดังดีจริงๆครับ อ้าวคันไหนเสร็จแล้วก็เคลื่อนตัวได้ สาธุสาธุครับ มีแต่รถหล่อๆมีแต่รถใจบุญเอายกเลยครับยกเลยฮึบ ฮึบ โอ้โห คันนี้ยาวยาวครับ สิบแปดล้อครับโอ้โห สิบเก้าล้อทั้งยางอะไหล่อีกหนึ่งล้อครับ ยาวจริงๆครับ อ้าวเทเสร็จแล้วก็เคลื่อนตัวออกได้ ทางวัดจะใช้แมคโครเขี่ยนะครับ แมคโครมีอยู่สองตัวครับ ตัวใหญ่ใหญ่มากๆเลย สิบแปดล้อถอยแล้วครับ ถอยเลยถอยเลย เอาถอยยาวไปเลยครับถอยยาวไป ถอยได้ที่แล้วก็เทเลย เอาดำเลยเฮ้ย โอ้โหใหญ่จริงๆครับคันนี้ครับ มาเที่ยวเดียวเยอะเลยครับ โอ้โห ระวังติดเชือกด้านบนครับ สูงใหญ่มาก ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับพี่น้องเอ้ยมาครับคันนี้ครับ อ้าวเคลื่อนตัวได้ครับเคลื่อนตัวได้ มีรถมาต่อคิวกันเยอะเลยครับ โอ้โห ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับเทเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาเรามาชมกันต่อครับ มิตซูบิชิคันนี้ ยกดำไปแล้วครับ เอาเดินหน้าเลยครับเดินหน้าเลยเฮ้ย เทเสร็จแล้วก็เคลื่อนตัวได้เลยครับ มากันเยอะเลยครับมากันเยอะเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับรถดั้มสายจันทบุรีและจังหวัดตราดด้วยนะครับ วันนี้เป็นงานรถดั้มสายบุญครับ นำหินเกล็ดมาถวายให้กับวัดมณฑลครับ อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด รถดั้มก็มารอคิวกันเยอะเลยครับ ดูกันยาวๆดูกันเพลินๆครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ นี่คือบรรยากาศที่วัดครับ เอาดำเลยเฮ้ยเฮ้ย ฮึบเอาฮึบดำเลยครับดำเลย ค่อยๆครับค่อยๆครับถ้ารถเอียงนิดนึงเขาก็จะค่อยๆดำนะครับก็จะไม่ดำเร็วครับ ต้องค่อยๆดำไปทีละหน่อยทีละหน่อยครับ เสร็จแล้ว เทได้ทีละสองคันนะครับ เพื่อง่ายต่อการ เดินรถครับ มาอีกหนึ่งครับคันนี้ครับโอ้โห สิบล้อครับ ว้าเสียงลั่นเลยครับคันนี้ครับ เดินหน้าแล้วก็ถอย กองหินก็จะเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ เริ่มจะสูงขึ้นเรื่อยๆแล้ว เพราะว่ารถดำขนหินเกล็ดมากันเยอะเลยครับวันนี้ เอาเดินหน้าเลย ว้า แต่ละคันนี่ต้องบอกว่าเสียงท่อนี่เล้าใจมากครับ ดัมเสร็จแล้วก็เดินหน้าได้ สาธุสาธุได้บุญกันทุกคันครับ แมคโครก็งานหนักหน่อยครับ ช่วยกันเคลียร์คุยขึ้นไปใหญ่เลยครับ เพื่อให้ทันเวลานะครับเหล่ารถดัมมากันเยอะแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้รถดัมสายจันทบุรีและจังหวัดตราดด้วยนะครับ มากันเยอะเลย สีสวยครับคันนี้ครับ มาเดี๋ยวเรามาชมสองท่านนี้ก่อนครับ อ่าถอยยาวๆถอยยาวๆถอยได้ที่แล้วก็เทเลยครับเทเลย มาครับรถเจ้าคุณปู่เรา ถึงจะเก่าแค่ไหนก็ยังมาทำบุญได้
ได้มาถวายก็ หลวงพ่อบอกว่าหลวงใหญ่ เป็นที่หมายที่
ปัง ปิดฝาท้ายให้ดังปัง
ขับเคลื่อนก็ลำบาก หลวงพ่อบางท่านบอกโอ้โหหลวงใหญ่ ขุดมา
อ้าวยกเลยครับยกเลย ฮึบ
น้ำลูก
แหมเสียงแต่ละคันนี่สุดยอดจริงๆนะครับ เอาละครับมิตซูบิชิ แอล สองร้อย โอ้โห สุดยอดโอ้โห ยกล้อได้ด้วยครับ เป็นยังไงล่ะโอ้โห ยกล้อโชว์เลยนี่สุดยอดจริงๆครับโอ้โหยกนิ้วให้เลยครับคันนี้ครับ แน่นอนจริงๆ
เลยนะครับ รับทานอาหาร
สุดยอดจริงๆนะฮะ มีแต่รถหล่อๆกันทั้งนั้นเลยครับวันนี้ครับถึงจะรุ่นเก่าแต่ก็ยังเก๋าอยู่ครับฝากกดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ มากันเยอะเลยครับนะงานวันนี้รถดำนี่ต้องบอกว่าผมว่า ร้อยคันไม่อยู่ครับนะฮะ เดี๋ยวจะลองซาวเสียงคร่าวๆดูนะครับว่ากี่ร้อยคันครับ งานใหญ่มากครับวันนี้ครับ รถไถก็มาช่วยอีกหนึ่งคันครับ อ้าวปีด